อ่าเราจะมาดูโจทย์ข้อถัดไป ข้อนี้จากรูปเขาบอกว่าจงหาว่ามีสามเหลี่ยมได้กี่แบบจากรูปนี้ครับถ้าคุณจะสร้างสามเหลี่ยม เอ่อ คุณมองเห็นสามเหลี่ยมนี้เป็นเหมือนมีสองรูปมาประกอบกัน หนึ่งกับสามเหลี่ยมรูปนี้ สองนักเรียนเห็นไหมครับ ครูจะแยกคิดนะครับครูจะวาดมาเลย ที่สามเหลี่ยมรูปที่เราเห็นรูปหนึ่ง แล้วก็รูปสามเหลี่ยมที่เราเห็นรูปตรงนี้ คือรูปที่สอง นะครับครูแยกเป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งกับรูปสองนะครับ อ้าวครูจะแยกเป็นสองท่อนนะครับแล้วครูจะแยกกรณี เอาแบบแรกครูจะนับในรูปนี้ก่อนว่ามี รูปเล็กๆอย่างนี้มีกี่อัน เนี่ยแล้วเรามาช่วยกันนับครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่ะผมเขียนเลย อ่าลบก่อน ต่อไปในรูปหนึ่งนี้ครับ มีที่เป็นรูป เอ่อ อย่างนี้กี่อันเนี่ยอย่างนี้เนี่ย คือว่า อย่างนี้หนึ่งครูวาดดีกว่าเดี๋ยวมองไม่เห็นหนึ่ง โอ้มัน สอง สาม สี่ ก็คือมีทั้งหมด รูปแบบนี้มีทั้งหมดสี่อัน และถ้ารูปแบบ นี้ต่อนะ ขยับนิดนึงนะครับ ชื่อ อ่า แล้วรูปที่มีสาม สามเหลี่ยมสามรูปอย่างนี้ มีอัน ลายมือดีมากเลย อย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป รูปที่มีสามเหลี่ยมสี่อันอยู่ข้างในอย่างนี้ครับ เอานับนะ หนึ่ง สองมีสองอัน สรุปในรูปที่หนึ่งนี้รูปที่หนึ่ง สามเหลี่ยมรูปหนึ่งอันสุดท้ายครับลืมครับรูปนี้รูปที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าที่มีห้าอันอย่างนี้ก็มี อ่าคือรูปใหญ่รูปนี้ครับ ผมว่าให้ดู รูปนี้เลย เห็นไหมก็วาดเป๊ะเลยไหม รูปนี้ก็รูปนี้มีหนึ่งอันโอเค เราแยกส่วนค่อยๆคิดนะครับ ครูถือว่าเป็นรูปนี้เลยนะ เอารูปฝั่งขวาบ้างต่อไปรูปฝั่งขวา เอาลบตรงนี้ก่อน นักเรียนได้ concept ไหมครับ คิดว่าได้น่าน่าจะได้ concept แล้ว รูปฝั่งขวาก็ทำเหมือนกัน ก็มีกี่แบบรูปนี้นะครับรูปนี้สนใจ ครูสนใจรูปนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะปิดไปก่อนนะครับ อ่ารูปที่นี้คือฝั่งอยู่ฝั่งนี้ รูปใหญ่อย่างนี้มีหนึ่งวิธีใช่ไหม ครูลบตรงนี้ก่อนนะหนึ่งวิธีครูจะรูปใหญ่นี้ไปเลย จะได้ไม่งงเอาเราเอารูปเล็กก่อนรูปเล็ก รูปเล็ก มี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แบบ แล้วรูปที่มีสามเหลี่ยมสองอัน หนึ่ง สอง สาม แล้วรูปที่มี สามเหลี่ยมสามอัน หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่ง สอง สองชิ้น รูปที่มีสามเหลี่ยมสี่อันเราใช้ไปแล้วก็คือรูปนี้รูปตัวอย่างของเราเลย ว่าดู นับทั้งหมดมีกี่แบบครับสามเหลี่ยมที่ไม่ซ้ำกัน แล้วแล้วระหว่างลิงก์สองรูปนี้ถึงกันมีไหม มันลิงก์ไม่ได้นะครับนี่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมลองดูมันรูปเนี้ยใช่สามเหลี่ยมไหมใช่จากตรงนี้ไปตรงนี้มันไปไม่ได้ไม่มีเส้นไป แสดงว่าสองรูปนี้มันอิสระจากกันแล้วก็คิดของใครของมันไปก่อนคิดที่ครูบอกครูแยกออกมาเพราะว่าสามเหลี่ยมรูปนี้อิสระจากสามเหลี่ยมรูปนี้ เราก็ทำรูปนี้ก่อนแล้วก็ทำรูปนี้เราก็เอาทั้งหมดมาบวกกันมีกี่วิธีครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกบวกสี่เป็นสิบ สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบหกบวกสี่ยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่ทั้งหมดยี่สิบห้าวิธีที่เราจะสร้างสามเหลี่ยมได้จากรูปใบนี้ ที่ไม่ซ้ำแบบกัน นะครับจบแล้วครับ